อ้าว เย็ดเค โอ้ย แก๊งเราโคตรใหญ่โคตรเยอะสวัสดีครับคุณเท่ ยี่ฮิว หนึ่งสองสาม โย่สวัสดีแก๊งแก๊ง EP 2วันที่2นะครับ
วันนี้เรามีอาหารเช้า
อะไรวะ กบเขียด
กินไหม
อร่อยมากเลยเพื่อนไอ้สัสให้กูกินอย่างนี้ซะแล้ว วิวเฮาส์บอกจะเลี้ยงอ่ะ
ผมมีอะไรให้เจม
มีอะไรอีกอ่ะ
เอาไปให้เจม
<laughs> แดกนะ
คิดว่าผมกลัวจริง กลัว
แดกนะ
เข้าควายกลัวกบนี่ เหี้ยนะ
<laughs> ได้ เข้ารถน้องบ้วย
ฝากเลี้ยงอะไร
ไอ้สัส รอดูพี่ลงมาก่อนเนาะเอาว่ากันว่าจะไปไหนทั้งวันแน่วันนี้นะ
ไอ้นี่มึงเมื่อวานนะไอ้สัตว์ไอ้กล้องตัวนี้มันเข้าในห้องน้ำกู
ขอกุญแจหน่อยพี่ขอกุญแจหน่อย
ยังปั่นเจอกันแก๊ง
เฮ้ย
โอ้โหสุดยอดจริงๆนะ
บนปาก
อ๋อโอเคพี่
อาบน้ำไม่ล็อกประตูด้วย
อ๋อพี่ไปเก็บ
รอบเดียวก็พอแล้ว หลายรอบเนี่ย
เก่งใจน้องไอ้ มาเร็วๆเรามาโอ้ยฉันปากเลยกูเอ้ย โอ้ย เป็นไงชีวิตแบบแก๊งๆนะ
กล้องใหญ่ชัดด้วย
เต็มที่เลยว่ะ ก็ ดูกันเดี๋ยววันนี้จะปั่น <laughs> เดี๋ยวจะปั่นไปในเมืองกันเนาะน่าจะไปร้านแก๊งที่อยู่ที่นี่ BKK เนาะ แล้วก็เดี๋ยวทำคลิป GoPro ไม่รู้จะลงตอนไหนเหมือนกันเนาะ GoPro BMX
ก็ยังไม่ครบ
อะไร
ไม่มีใครอยู่ตรงนู้น
คุยกับชาวแก๊งไง อ่ะโถ่เอ้ย นั่นแหละเหี้ยเป็นยังไง
เข้าไปอยู่ข้างใน
โกสดัง แกลเลอรี่กาลาดเรา
โอ้โหไม่ออก
เอ้ยต้องงั้นดิวะ
ยังอีก
รถถัง
ยังไม่ช่วยกูอีกไอ้เหี้ย
รถถัง
ไป
ยิ่งหนักแล้วเนี่ย
ไม่มีเลย
ไปเดี๋ยวเรามูฟไป นู่นเนาะ ไปเจอกัน ที่ไหนก็ว่ากัน เขาจะพาไปตรงไหนก็ตรงนั้นแหละไอ้สัตว์ ตอนนี้ก็มา
ไม่ไม่ไม่
สวนหย่อม
ไม่ไม่
พักใจนะฮะ
ไม่
ไม่เฮียอะไร
ไม่
ก็รอให้ครับ
เจ็บมือนะเพื่อน ฮะลงกูนี่ คิดคืนนะเว้ย
เอ้ย
เออ
ว่าไงเพื่อน
ฝรั่งเขาเรียก hang out
ร้อย
แฮงเอา
คนไทยเรียก hangover
<laughs> เมาหยาบไอ้เฮ้ยโอ้ยสวนอะไรวะเนี่ย
ร้อยนาทีเหนื่อยเลย 100 20 นาทีประมาณ
เป็นยังไง อะไรพี่ เช็ค spot เหรอ คลิป GoPro บีเบก็เพิ่งถ่ายมา เอาว่ะเฮ้ย
มันไม่ยากแล้วมันแต่มันเท่อะอันเนี้ย
เออใช่
เราเอานี้หลบหน่อย
เอาปะล่ะ
อยากอยู่นะ
แต่ว่ามันลงไปอย่างนี้มันก็แบบนิดเดียว
ไม่มันต้องเอานี้ยังไงออกไง
เอาเว้ย เอาเว้ย บอสวิวเฮา
น่าจะได้นะพี่ว่า
ได้
ไม่ยากหรอก
ดูทรงแล้วได้
สี่ห้าแล้วก็
เลือด
ชนทิ้งเลย
<laughs>
ออกก่อนก็ได้
ได้พี่ลงสบายอยู่แล้ว เอาวะจานเอาวะจาน นี่ spot นี่อย่างสูงเลยนะฮะ อย่างเชิงครับสัมภาษณ์ความรู้สึก อ้าว
เชี่ยโคตรเสียวเลย
ฮึบเดียวพี่ฮึบเดียว
เดียวจริงเปล่านะ โอเค
มากดไลค์พี่เบียร์หน่อย ยาวๆขอใช้คำไอ้ก๊อตแล้วกันนะสับตะไคร้ด้วยนะ หอนเยอะหอนเก่ง
เชี่ยเอ้ยมัน
นี่
ตรงนี้มันเป็นร่องอ่ะมันคิดมากกับร่องอ่ะ
เย็ดเค โอ้ย
ดูแล้ว
นี่แหละ feel นี้แหละมาเลย บอกแล้วน้องๆโคตรโหดไอ้สัตว์อย่างสูงดูดิ อ้าว ดูดิน้องๆ What? What? วันนี้ไปแล้วไปโอ้ย คือว่าว้าว เฮียโคตรใจอ่ะไอสัตว์โอ้โห โอ้เฮียอย่างโหดเมื่อกี้ ตอนนี้ก็ขอเวลาพักผ่อนหย่อนใจก่อนนะแก๊งๆเย็นๆก็ว่ากันกกท
เดี๋ยวกลับไปดูคลิปใหญ่
จัดป่ะ แต่ที่มาพักเหนื่อยกันที่ห้องก็ ต่อกัน ยังไม่ทันหลับเลยอ่ะ
คุยใครอ่ะ
พี่ครับพี่เบียร์ครับพี่ครับพี่ครับวันนี้จะไปไหนต่อครับพี่ครับ
โหเมื่อกี้พี่ backflip มาน้อง พี่อยากเล่าประสบการณ์คอยังเคล็ดอยู่เลยตอนนี้
เป็นยังไงบ้างครับบนบ้านเหรอไว้บนโรงแรมเหรอพี่ครับ
เคล็ดเลยครับเคล็ดเลยครับ ครับผมไปเล่น spot ใหญ่ๆเมื่อกี้ไม่เจ็บนะเจ็บเพราะว่ามาตีลังกาอยู่บนที่นอน
นี่เมียไม่อยู่นี่เอาเก่งเหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ย แบบ
ไม่
ไม่ใช่ในเรื่องแบบพี่ลงพี่เลนเนี่ย
อ๋อผมเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้ว
<laughs> ห่างผู้ห่างเมียไม่ได้เลย
แค่เมียทำให้ผมแบบ
ลูกเต้าเหราใครเนี่ย
เป็นผู้เป็นคนขึ้นเฉยๆไง
อ๋อ
รอดชีวิตมา 10 ปี
ไม่มีมานี่ไม่มีเมียมานี่ลุงลังมากเลยนะ
ห่างลูกห่างเมียไม่ได้เลยตอนนี้
ไม่มีเมียนี่แบบ
ขอบคุณครับพี่ครับพี่ครับพี่ครับขอบคุณมากครับ
ตายนานแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเราไปหัวหมากกันนะแก๊งก็เจอกันที่นู่น บ๊ายบาย
ซ้ายไปทางเมื่อเช้า
ใช่เหรอ
ซ้ายซ้าย เราไปทางที่เราปั่นไปหาพวกมันเมื่อเช้า
เช
เชโด
โด เชโด
ไปต่อไป ว้าว เยดโด come on man
โอมดีครับ
เชด เป็นยังไง น่ากูมาให้พวกมึงแล้วนะ ร้านแก๊ง BMX Direct <laughs> เอาว่ะโอ่งดูของโอ้โห เป็นไงใช้ได้ป่ะ อันนี้มีแต่แฟลตแลนด์ไหมเฮ้ย นี่น้องๆบอกของบอกแฮน ทักมาได้ ทักโลไปก่อนแล้วค่อยทัก BMX Direct ไป โอ้โหตุนเยอะยิ่งหาย โอ้โห
จะเอาทุกตู้ว่ากัน
จัดไปจัดไป เอาละกูออกไปนี่ต้องติดไม้ติดมือกลับบ้านแล้วเดี๋ยว
สติ๊กเกอร์โลกูก็มีนะอยู่ไหนวะ
เยเดอร์นี่
เออ
ไม่เอาสติ๊กเกอร์โลอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาเอาไปทำไมอ่ะ
เผื่อไปแจกเด็กเมื่อวานเขาบอกไม่มีแจก
กลัวมาแล้วกลัวมาแล้ว
แต่ได้ปะ
เจอกันเจอกันนุ๊กพี่ ขอบคุณมากฮะไปส่งผมด้วยฮะ
ครับ สภาพนี้
เจอกันนุ๊กพี่
ขอบคุณครับ Welcome to Bangkok
ซีดียาวยาวยาวเนี่ยพี่เวถ่ายเทถ่ายเท
ถ่ายเทตลอดเลย
โอ้ยเอาของอีกอย่างเยิง โอเคไป move
ขอบคุณมากเว้ย ขอบคุณมากครับ
ทางด่วนนะครับแก๊ง
เย้
ดูบรรยากาศ
มันนอกเข้ากรุงนะครับธรรมดามากเลยครับผม
เย้
จ่าย50ต้องจ่ายแล้วเหรอ
เย้
ครับผมสวัสดีครับพี่ขอบคุณมากครับพี่ครับ เอาถ่ายด้วยไอ้สัส
ถ่ายดิพี่ เอาแล้ว
สวัสดีครับพี่ครับพี่ครับ
ถึงหัว นั่นไงเขาอยู่นั่นกัน เอาละครับเรามาถึงแล้วเนาะ
ใส่ไม้แม่งเลยสองอันน่ะไม้
เรามาถึงแล้วครับ
ไปดิ ลุย เอ้ามาไงอ่ะ
เอามาไงอ่ะ
อ้าวเออมาไงอ่ะหนุ่ม แก๊งเราโคตรใหญ่โคตรเยอะสวัสดีครับคุณเท่ ยี่ฮิว อ้าวดิวเคยเห็นแล้วฮะดิวอ้าวสวัสดีครับไม่เจอกันนานเลยนะ
ไว้เจอกันสวัสดีครับผมโอ้โหไม่ได้เจอนานนะเนี่ย ช่องเลยนะ
ช่องคลอด สวัสดีครับโจ
นี่
ม้ามฉีกครับม้ามฉีก
เป็นไงบ้างเบาแล้ว
ไม่ครับเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาไม่ถึง2 อาทิตย์
เป็นกำลังใจให้มันด้วย
ไม่แม่งเบาไป
พี่ดิ้งสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
ได้ข่าวว่ารถแพงเหรอครับพี่ พี่ครับพี่ครับพี่ครับพี่ผมขอสักคันนะพี่ครับ ผมขอสักคันได้ไหมพี่ครับพี่ครับ สวัสดีครับบัง
สวัสดีครับ Rolls Channel
สวัสดีครับพี่ครับพี่ครับทำงานเนี่ยสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ พี่ครับพี่ครับรถขายนะพี่ครับพี่ครับสวัสดีครับ สวยมากเลยฮะ รถน้องชายผมเอง บับเบิ้ล
ตอนแรกพี่จะประกอบไงคันเนี้ย
ไหนไหนที่ว่าคันที่แพงที่สุดอยู่ไหนซันดงซันเดย์อะไร
อายเขินเขานะ อย่าแซวด้วย
สวัสดีครับพี่ครับพี่ครับพี่ครับ
เออ
นี่นะครับเนื้อเหล็กนะครับ จากวากันดาวากันดา
อย่าทำ bike check อย่าทำ bike check
จะทำอยู่
แต่ขอราคาแต่ละชิ้นด้วย
โอ้ ปวดหัวเลย
อย่าจี้อย่า
มาดูเลยโปรไฟล์หน้าหลังว่านั่นล่ะ ขอบกีป๊อต
ฮะ G Sport G Sport
โปรไฟล์เหรอชุดกับเพื่อนโปรไฟล์หมดเลย พี่ครับพี่ครับตกวันเท่าไหร่ครับพี่ครับ
เราจะไม่คุยเรื่องราคานะครับเราจะไม่คุยเรื่อง
ทำไมครับพี่ครับเมียจะเล่นเหรอพี่ครับ
เราจะไม่คุยนะครับ
ไทเทเนียมยกคันนะครับน้องๆหนูๆดูไว้ เป็นยังไง ความเบาว่าไม่ต้องพูดถึง ซี่ลวดไม่ได้ทำสีมานะ มันเป็นสีอย่างนี้อยู่แล้วสีลุ้งเนาะ <laughs> ไทเทเนียมเป็นไงหน้าหลัง ผมลองยกก่อน ไอ้เหี้ยเบาอยู่สำหรับรถ street เบากี่โลพี่10
ใครไปมอม
มาถึงพี่อ่ะ
น่าจะ10เรา10 10 10ประมาณ10อ่ะ
ต่อตังเบาไหมพี่
ใช่เบาเอา
เอาตังเบาเลยครับพี่ครับ
เบามาก
เดี๋ยวดูกันต่อนะมันแน่มาวันนี้เดี๋ยวพากันไปปั่นในเมืองแล้วก็ใน park ก่อน เจอกัน ไปเข้า park ดีกว่าแก๊ง สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อะไร FC เหรอ มา เดี๋ยวมาติ๊กเกอร์นะ โอ้เย่ สวัสดีครับพี่ครับโอ้ไม่เจอนานแล้วพี่ครับพี่ครับ สวัสดีครับพี่สมศรีเสียเหล่าสวัสดีครับพี่ครับพี่ครั เป็นไงบ้างครับพี่ครับสบายดีครับพี่ครับ
สบายดี
สบายดีครับป่าไม่ค่อยสบายดีครับพี่ครับ หลอกมาแจมหลอกมาแจมไอ้สัส สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สติ๊กเกอร์หน่อยครับ
ครับผมครับผมได้ครับแป๊บนึงครับ
แก๊งมาเลยครับ
สวัสดีครับแก๊งแก๊งสวัสดีครับ
เลยครับ
เอาไปให้ FC
ไอ้ ครับพี่ครับเอาไป
ผมครับผมครับ
ไป ว้าพี่ครับพี่
ผมมาแล้วครับผมมาแล้วครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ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 
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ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 ผมสวัสดีครับผม
มากครับพี่เจ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับแก๊งทุกคนเลยครับสวัสดีครับอ้าวเราเจออีกแล้วเราเจออีกแล้วสวัสดีครับขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณมากครับ
ครับพี่ผมครับผมครับ
ขอบคุณมากครับอ๋อได้ไปแล้วนะพี่ครับ ขอบคุณมากครับ พี่ครับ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 ฝากไว้แปะบ้านหน่อยพี่ครับพี่ครับ
ไปครับจัดก่อนครับ
ขอบคุณครับผม มาครับพี่ครับพี่ครับขอบคุณมากครับพี่ครับ แก๊งโคตรเยอะไอ้สัตว์ ว้าว double kickflip ว่ะอย่างโหด ว้าว เฮ้ย มันเว้ยมันเว้ยมันเว้ยเฮ้ย มากินเบียร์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 
เลย
ไอ้ผู้พี่กินชาไข่มุก ชาไข่มุกชาไข่มุกเสื้อไม่แห้ง เสื้อไม่แห้งเลยสัสตากผ้าแป๊บนึง ไฟ 40 ไฟ 40
หายใจแป๊บพี่หายใจแป๊บ
540กับไอ้ต่อวิวเฮา หมดสัตว์รัสเซียครับน้องๆ สวัสดีครับสวัสดีครับแก๊งสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับ ก็บอกว่านั่นโลครับ
อะไรวะ
ถ้าหากิน
ถ้าหากินกูเนี่ย
แค่นี้เองนะ เอารถขึ้นรถก็ขึ้น
พอเหอะพอเหอะ
เอาลุกยากจังเลยมึงเนี่ย
รถหนัก
ก่อนซ้อมมาก็เงี้ยครับน้องๆก่อนซ้อม แดงด้วย สวัสดีฮะ คุณเต้นะนั่นดูลีลาเขาด้วย
สวัสดีครับ
ผมดูคุณอยู่ช่องโมเมนตัมนี่
เฮ้ย
ออกเยอะจังเลยเนี่ยฮะคนดังโมเมนตัมเลยนะ
สาย featuring กับช่องอื่นไม่มีช่องของตัวเอง
ซูเปอร์แมนกลับไปต่อ กำลังถามที่จับโปรทีมชาติ เฮ้ย กบกระโดดเกียดกระโดด
ได้อยู่ได้อยู่
เกียดตะปาด ยิว เอ้ยล่อไปแล้ว เฮ้ยรถไปไหนบ้างวะรถอ่ะ คนไข่แตกไอ้เหี้ย เรียบร้อยซูเปอร์แมนพาสิ้นไอ้สัตว์ โอ้ยเด็กสร้างมาเด็กสร้าง เด็กสร้าง ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย เอากับมันดิ หลายว่ะหลายว่ะ เชี่ยอย่างสุด ฝากให้เพื่อนด้วยครับแก๊งครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แก๊งสุพรรณฝากให้เพื่อนด้วยครับฝากให้เพื่อนฝากให้น้องด้วย
จัดไปครับจัดไปครับขอบคุณ
ครับผมครับผม ขอบคุณมากครับแก๊ง ลิฟไปไหนครับลิฟจะไปไหนครับ เอาไปครับแก๊ง
ครับ
เอาไปครับไปแปะบ้านให้ลูกให้เมีย เก็บไว้ให้แก๊งให้ฝากให้ตั้มฝากให้หายด้วยครับเอาฝากให้อีกครับครับผม
จุด
เอาไป
ขอบคุณครับ
ฮะ
ที่ผมไม่สูแต่ผมก็อยากได้
คืนกูด้วย คืนกูด้วย
หายทุกที
ต้องคืนกูด้วย สวัสดีครับแก๊ง ถ่ายรูปถ่ายรูป เอ้ย เดี๋ยวกันสิ ถ่ายรูปครับถ่ายรูป
คนหนึ่งโดดข้ามมึงไม่ได้จะเตะ
ถ่ายรูปมาถ่ายรูป
เดี๋ยวขอจับไหล่เดี๋ยวขอจับไหล่เลยนะ
ใครมาตีนใครเหม็นๆอ่ะ เข้าไปเข้าไป วันนี้แก๊งๆแต่ยังไม่จบคลิปนะไอ้สัตว์ปั่นเยาวราช
ถ่ายยังนี่ครับ
ไปกินส้มตำเยาวราชซะหน่อย
ก่อนนี้ก่อนนี้
1 2 3
โอเคขอบคุณมากครับ
เออ
ทำมันมีงานแข่งเลยเอามาทำอะไรกันเนี่ย
ไป ต่อเยาวราชยังไม่จบนี่ถ่ายคลิปอยู่ที่ปาร์คอ่ะ
สวัสดีครับเดี๋ยวผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ
สวัสดีครับ อ้าวไอ้เต้กลับจริงเหรอ
กลับพรุ่งนี้ทำงาน
พี่ตั้มเขาดูช่องผมปะวะ
ไม่รู้
อ้าวว่าดูพี่ตั้มเดี๋ยวมึงเจอกูแน่
กลับพี่ผมก็กลับเหมือนกัน
กลับแล้วเหรอเจอกันเจอกัน
ขี้โม้ชิบหายเฮียช่องเนี้ย ขี้โม้ชิบหาย อยาก
เจอกันลิฟ
เจอกันพี่ผมมีภาระพี่
เออธรรมดา
ผมต้องกลับไปดูลูกต่อ
เออธรรมดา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 
เดี๋ยวจะแหงไฟให้ดู
มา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 
รถใครอ่ะ
รถกู เฮ้ยอย่าว่า อย่าว่า เฮ้ย
เอาอะไรอีกเอาอะไรอีก
เฮ้ยมึงถ่ายให้กูมั้งนี่กูอยาก wallride ตรงนู้นเอาอะไรอย่างเงี้ยใส่แม่ง
ดูไปนะมันจะ wallride ก่อนกลับบ้านมันจะขอ wallride ไปได้
เป็นยังไง ล้มไม่ทีขอบคุณมากครับเต้ ไอ้มีโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะเพื่อนนะ
บ๊ายบายครับ
เออต้องการนะหนุ่ม ดีครับ เป็นไงเจอเจ้าหนี้ด้วย เป็นไงพี่ตูนนี่ระดับแชมป์แฟลตแลนด์ของประเทศไทยนะระดับโลกอยู่ที่อันดับที่ไหนพี่โมดิโมดิ
ไม่ไร้อันดับตอนนี้
นี่ยัดเค
<laughs> รอเล่น
เอาไว้พี่ตูนขอบคุณมากพี่เจอกัน พี่สมศรีเสร็จแล้วผมกลับแล้วพี่
เฮ้ยโชคดีเว้ย
เอ้าพี่ไปไม่ไปต่อผมไม่ใช่เหรอพี่ครับ
ก็มึงบอกมึงกลับอ่ะกูไปไงกูก็
ผมพูดผิดครับ sorry ครับพี่ครับ
ไปดิ
จัดไปครับพี่ครับพี่ครับแต่พี่ตูนนี่ไปฮะ
นอน <laughs> เด็กอนามัย
นอนนะเนาะ โอเคพี่เจอกัน
เปิดหน้า
นี่ยังไง สุดป่ะเอางี้กูขี้เกียจตัดไอสัตว์ต่อไปอีก EP เลยอีคีเฮียอะไรต่อไปอีก EP เลย EP ที่3เนาะปั่นที่ ปั่นเขาปั่นไหนนะไอ้เต้
เยาวราช
ไอ้เท่
เยาวราช
อ๋อไปเยาวราชกัน EP หน้านะเยาวราช อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์นะ Rolls Channel
OSA ด้วยครับ
subscribe ให้หมดเลยมีปุ่มอะไรกดให้หมดเนาะถ้ารักพวกกูสนับสนุนด้วยนะเจอกันแก๊งเสีย